สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปริมนะคะ นันทิชา สุจริตธุรการค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ ยี่สิบสาม ค่ะ
เรียนจบที่ไหนคณะอะไรคะ
เรียนจบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เรียนจบปีไหนคะ
ปีนี้ค่ะ สองพันยี่สิบสี่
มีประสบการณ์ทำงานกี่ปีคะ
ตอนนี้เพิ่งจบใหม่ค่ะ ก็เลยยังไม่มีประสบการณ์ทำงาน
ตำแหน่งงานที่สนใจมีอะไรบ้าง ขอสามตำแหน่งค่ะ
ตำแหน่งจัดซื้อประสานงานแล้วก็เลขาค่ะ
คาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่คะ
คาดหวังเงินเดือนที่ สองหมื่น บาทค่ะ
พูดภาษาอะไรได้บ้างคะ
สามารถพูดภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนได้ค่ะ
ใช้โปรแกรมอะไรได้บ้างคะ
Word Excel Microsoft ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงของ Google ค่ะ ได้หมดเลย
มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างคะ
สามารถร้องเพลงแล้วก็เต้นได้ค่ะ
มีข้อดีอะไรบ้างคะ
ข้อดีก็คือเป็นคนทำงานให้รวดเร็วว่องไวค่ะ รับกับแรงกดดันได้ดี แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดีค่ะ
มีข้อเสียอะไรบ้างคะ
ข้อเสียนะคะ เนื่องจากที่เป็นคนทำงานได้รวดเร็วค่ะ อาจจะมีบางครั้งที่งานออกมาไม่รอบคอบค่ะ แก้ไขด้วยการตรวจงาน สองถึงสาม รอบขึ้นไปค่ะ
ขับรถยนต์ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
สนใจทำงานแถวไหนบ้างคะ
ในกรุงเทพค่ะ ที่รถไฟฟ้าเข้าถึง
ขายตัวเองหน่อยค่ะ ทำไมบริษัทต้องเลือกคุณ
ก็ถ้าสนใจคนที่สามารถมี Soft Skill หลากหลายด้านค่ะ ทำงานได้หลายอย่างก็เลือกเราไปทำงานได้นะคะ